มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน โซเชียลเล่าสามีญาติทำงานที่โรงแรม เห็นเต็มตาตอนที่แตงโมอยู่ที่โรงแรมค่ะ จากกรณีการจากไปของนักแสดงสาวแตงโมนิดาที่กำลังเป็นปมที่หลายคนให้การสืบคดีและยังคงหาคำตอบไม่ได้นะคะ ซึ่งยังมีอีกหลายปริศนาที่ทำให้สงสัยบุคคลบนเรือค่ะ ซึ่งในขณะนี้กำลังถูกพูดถึงอย่างมาก ถึงคลิปเหตุการณ์ในโรงแรมเนื่องจากหลังเกิดเหตุ ทุกคนบนแก๊งบนเรือนะคะ ต่างแยกย้ายกันกลับบ้าน ไม่ได้มาให้ปากคำถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ ล่าสุดได้มีชาวทวิตเตอร์รายหนึ่งได้ออกมาเผยข้อมูลสำคัญ หากเป็นเรื่องจริงถือว่าเป็นเรื่องราวที่พลิกคดีนี้ทีเดียวนะคะ โดยได้โพสต์ข้อมูลระบุว่า และนี่คือข้อมูลดังกล่าวค่ะ ซึ่งเหตุการณ์นี้ยังไม่ได้มีการพิสูจน์ความจริงนะคะ อาจจะเป็นเพียงข่าวปลอมจากโซเชียล แต่ว่าอย่างไรก็ตามคงต้องรอติดตามกันต่อไปนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ